The Legend of Futian ตอนที่ 2065 หลุดออกมา บังคับใช้กฎในนามจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิข้าวฟ่างมีความผิดหนิงหยวนเป็นประมุขแคว้นของแคว้นตงหัวซึ่งเป็นผู้ดูแลแคว้นเขาอ้างว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างมีความผิดและเขากำลังบังคับใช้กฎในนามของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เขาประกาศอย่างตั้งใจว่าเขากำลังจะฆ่าจักรพรรดิข้าวฟ่าง ความสำคัญของคำกล่าวของเขาในแคว้นตงหัวไม่สามารถอธิบายได้คำพูดเหล่านี้จะกำหนดชะตากรรมของหอสังเกตการหวังเซินและจักรพรรดิข้าวฟ่าง ในขณะนั้นผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนทั้งภายในและภายนอกจวนของประมุขแคว้นรู้สึกใจสั่นชื่อของหอสังเกตการหวังเซินอาจถูกลบออกจากแคว้นตงหัว ท้ายที่สุดแล้วหนิงหยวนก็เป็นผู้ดูแลแคว้นตงหัวเนื่องจากเขาได้ตัดสินใจแล้วจึงเป็นไปไม่ได้ที่หอสังเกตการหวังเซินจะอยู่ในอาณาเขตอีกต่อไป แม้แต่ร่างระดับยักษ์ของกองกำลังต่างก็มองหนิงหยวนด้วยความประหลาดใจเขากำลังจะจัดการกับหอสังเกตการหวังเซิน พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าพายุจะซัดกระหน่ำระหว่างงานเลี้ยงตงหัวดูเหมือนว่าหัวหน้าคนนี้ตั้งใจจะกำจัดหอสังการหวังเซินมานานแล้ว มีแผนการอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในการเล่นที่นี่ จักรพรรดิข้าวฟ่างก้มศีรษะลงและมองดูบุคคลที่น่าภาคภูมิใจที่ยืนอยู่ในพระราชวังตงหัวก่อนที่งานเลี้ยงตงหัวจะจัดขึ้นเขามีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีอยู่แล้ว หลังจากที่หลี่ฉางเซิงส่งข้อความถึงเขาเขาเข้าใจว่าทำไมพระราชวังหลิงเสี่ยวจึงกล้าที่จะต่อต้านหอสังกตการหวังเซินรวมกับราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่อย่างไร้ยางอายต่อหน้าทุกคนที่เกาะเต่าทับ ปรากฏว่าโจรของประมุขแคว้นสนับสนุนพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีความรอบคอบในการทำเช่นนั้น จำได้ว่าโจรของประมุขแคว้นได้ก้าวออกไปไกล่เกลี่ยเรื่องการตายของเทพตงไหลจักรพรรดิข้าวฟ่างอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงการเยาะเย้ยเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาถูกหลอกมาหลายปีขนาดนี้และคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือประมุขแคว้นหนิงหยวน เขาต้องการที่จะได้รับที่ด้านล่างของเรื่องนี้เสมอในที่สุดเขาก็รู้ความจริงแล้วเขารู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าและความเศร้าโศกหนิงหยวนประมุขแคว้นของแคว้นตงหัวมีแผนชั่วร้ายเช่นนี้สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับแคว้นอย่างแน่นอน หัวหน้าท่านคงอยากจะกำจัดข้าไปนานแล้วจักรพรรดิข้าวฟ่างพูดขึ้นในทันใดในที่สุดเจ้าก็พบข้ออ้างที่จะทำเช่นนั้น เนื่องจากหนิงหยวนได้ตัดสินใจที่จะบังคับใช้กฎในนามของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และพร้อมที่จะเข้าร่วมในสนามรบเพื่อจัดการกับจักรพรรดิข้าวฟ่างเป็นการส่วนตัวดังนั้นจักรพรรดิข้าวฟ่างจึงไม่จำเป็นต้องลังเลเขาไม่ต้องทนกับอีกฝ่ายอีกต่อไป หากเป็นกรณีนี้พวกเขาอาจจะกวนหม้อให้ดียิ่งขึ้นไปอีกและให้พระราชวังของจังหวัดศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าประมุขแคว้นเป็นคนแบบไหน หนิงหยวนมองขึ้นไปที่จักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าวต่อว่าราชวงศ์โบราณผู้ยิ่งใหญ่หยาและพระราชวังหลิงเสี่ยวได้ต่อต้านพวกเรามาโดยตลอดบนเกาะเต่าทัพพวกเขาร่วมมือกันเพื่อจัดการกับศิษย์ของหอสังเกตการหวังเซิน หัวหน้าเจ้ายังเมินไปในตอนนั้นตอนนี้ระหว่างงานเลี้ยงตรงหัวเจ้าก็ทำเช่นเดียวกันหนิงหัวพยายามฆ่าเย่หลิวเหนียนในเขตลับก่อนที่จะสืบสวนความจริงจวนของประมุขแคว้นได้เลือกข้างแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยข้าถูกไหม อวดดีหนิงหยวนตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาร่างของเขาค่อยๆลอยขึ้นไปทันใดนั้นการผนึกอันยิ่งใหญ่เส้นทางใหญ่อันทรงพลังก็ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่กว้างใหญ่อักษรรูนปิดผนึกนับไม่ถ้วนนวลรอบพวกเขาและผนึกพื้นที่ออกทันที ตั้งแต่มาถึงจุดนี้ไม่สำคัญแม้ว่าข้าจะเกรงใจข้าอยากจะถามหัวหน้าบางอย่างใครฆ่าเทพตรงไหลจักรพรรดิข้าวฟ้างอถามเสียงของเขาสั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และโลกก้องกังวานทั้งภายในและภายนอกจวนของประมุขแคว้นผู้คนนับไม่ถ้วนได้ยินเขาอย่างชัดเจน พวกเขาเคยได้ยินทุกอย่างก่อนหน้านี้เช่นกันในที่สาธารณะในทันทีทั่วทั้งพื้นที่อันกว้างใหญ่ผู้ฝึกตนทั้งหมดทั้งภายในและภายนอกจวนของประมุขแคว้นต่างก็โกลาหล จักรพรรดิข้าวฟ่างกำลังสอบปากคำหัวหน้าว่าใครเป็นคนฆ่าเทพตรงไหล ความหมายของเขาชัดเจนนั่นหมายความว่าปรมาจารย์หนิงหยวนเกี่ยวข้องกับการตายของเทพสูงสุดตรงไหลด้วยหรือไม่ จักรพรรดิข้าวฟ่างกำลังบอกเป็นในว่าก่อนหน้านี้ราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่และพระราชวังหลิงเสี่ยวได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจอื่นนั่นคือจวนของประมุขแคว้น สิ่งนี้สามารถเป็นจริงได้หรือไม่ หลายคนสงสัยในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนี่เป็นการอ้างสิทธิ์ข้างเดียวจากจักรพรรดิข้าวฟ่างหากเป็นเรื่องจริงแผนการของหัวหน้าก็น่ากลัวเกินไปเขาพยายามรวมอาณาจักรตงหัวให้อยู่ภายใต้การปกครองของเขาจริงหรือ แม้ว่าแคว้นตงหัวจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขตศักดิ์สิทธิ์และกองกำลังของแคว้นอยู่ภายใต้เขตอำนาจของจวนขอองค์ประมุขแคว้นในความเป็นจริงมหาอำนาจแต่ละอย่างเป็นอิสระและไม่ได้ถูกควบคุมโดยกองกำลังอื่นใดรวมถึงจวนของงอประมุขแคว้นด้วย เว้นแต่จะมีพระราชกฤษฎีกาจากพระราชวังศักดิ์ซึ่งพวกเขาอาจจะเชื่อฟังในระดับหนึ่งจวนของประมุขแคว้นก็ไม่สามารถสั่งการมหาอำนาจของทั้งแคว้นได้สำหรับผู้ฝึกตนต่างๆที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงตรงหัวพวกเขาได้แสดงความเคารพต่อประมุขแคว้นแล้ว ตัวอย่างเช่นปรมาจารย์หนิงหวนสถาสมานสั่งจักรพรรดิซีจักรพรรดิสายฟ้าเทพนภาและเทพธิดาแห่งดาบพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แห่งหิมะพลิ้วไสวได้หรือไม่ เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามหากป้อนอย่างที่จักรพดังขดังขวางว่าเป็นประมุขแคว้นก็มีความทะเยอทะยานมากเขาต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จเหนืออาณาจักรตงหัว จักรพรรดิข้าวฟ่างเจ้าเสียดไปแล้วหนิงหยวนกล่าวขณะที่มองไปยังจักรพรรดิข้าวฟ่างข้าจัดงานเลี้ยงตงหัวตามพรประสงค์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่ศิลปะการต่อสู้ในแคว้นตงหัวจะเจริญรุ่งเรือง กระนั้นจักรพรรดิข้าวฟ่างปรารถนาราธนาวที่จะปลุกปั่นความขัดแย้งและไม่ฟังการห้ามปรามหากเป็นกรณีนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชื่อของหอสังเกตการหวังเซินจะถูกกำจัดออกจากแคว้นตงหัว อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสิทธิ์ของหอสังเกตการหวังเซินข้าสามารถมองข้ามการมีส่วนร่วมของพวกเขาแต่เย่หลิวเหนียนท้าทายกฎของข้าดังนั้นเขาต้องอยู่ที่นี่พวกเจ้าที่เหลือออกไปได้ ชื่อของหอสังเกตการหวังเซินถูกกำจัดออกจากแคว้นตงหัว ตามที่คาดไว้ประมุขแคว้นหนิงหยวนจะไม่อนุญาตให้หอสังเกตการหวังเซินยังคงมีอยู่ต่อไป อย่างไรก็ตามเขาเต็มใจที่จะไว้ชีวิตผู้ฝึกตนของหอสังเกตการหวังเซินเขาต้องการเพียงเย่ฟู่เทียน คนระดับยักษ์เข้าใจทุกอย่างเมื่อเห็นฉากนี้สิทธิ์ของหอสังเกตการหวังเซินไม่สำคัญสำหรับหนิงหยวนมันก็เหมือนกันกับเกาะเทพตะวันออก เนื่องจากหัวหน้าได้ไว้ชีวิตเกาะเทพตะวันออกไว้ครั้งหนึ่งเขาจะไม่ไล่ตามพวกเขาอีกท้ายที่สุดเขาเป็นผู้ปกครองของแคว้นตรงหัวเขาไม่สามารถไปรอบๆการสังหารหมู่คนได้ตามที่เขาพอใจ อย่างไรก็ตามเขาต้องพาเย่ฟู่เทียนไปควบคุมตัวคนผู้นี้มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาอาจสูงกว่าจงชาญด้วยซ้ำก่อนหน้านี้เขาได้หักผนึกด้วยหัวหน้าหนิงไม่รู้ว่าเย่ฟู่เทียนได้รับประโยชน์อะไรจากการทำเช่นนั้นเขาจะปล่อยให้เย่ฟู่เทียนไปได้อย่างไรหนิงหยวนปฏิเสธคำขอร้องของเย่ฟู่เทียนให้เข้าร่วมจวนของประมุขแคว้นในฐานะผู้ฝึกตนเขาต้องการชีวิตของเย่ฟู่เทียน เหรินหวงของหอสังเกตการหวังเซินในทุกทิศทางมองไปที่หนิงหยวนหลี่ฉางเซิงกล่าวว่าหอสังเกตการหวังเซินอไม่ผิดในเหตุการณ์นี้ในวันนี้ เนื่องจากหัวหน้าแสดงจุดยืนของเจ้าอย่างชัดเจนเจ้าไม่จำเป็นต้องตำหนิหอสังเกตการหวังเซินรวมทั้งตำหนิอาจารย์ทั้งหมดนี้เกิดจากอาณาจักรยานและพระราชวังหลิงเสี่ยว โลกจะเป็นตัวตัดสินว่าใครถูกใครผิดสำหรับการจากไปที่นี่ในฐานะศิษย์ของหอสังเกตการหวังเซินเราจะจากกันไปโดยธรรมชาติ เจ้าแสวงหาความตายด้วยตนเองจักรพรรดิหยานกล่าวขณะที่กวาดสายตามองดูฝูงชนเหรินหวงของหอสังเกตการหวังเซินอทั้งหมดจะตายในวันนี้ ในความเป็นจริงพวกเขาต้องการจัดการกับหอสังเกตการหวังเซินมาตลอดตอนนี้พวกเขามีโอกาสทำเช่นนั้นหลังจากวันนี้หอสังเกตการหวังเซินจะหยุดอยู่ในแคว้นตงหัว ฉางเซิงจงชานพาคนอื่นๆออกไปถอยกลับไปที่หอสังเกตการหวังเซินจักรพรรดิข้าวฟ่างสั่งการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ของร่างระดับยักษ์หลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆจะเสียเปรียบอย่างมากที่นี่ จักรพรรดิหยานและหลิงหยุนจึงมองที่หลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าวต่อไปว่าถ้าใครในพวกท่านโจมตีรุ่นน้องของหอสังเกตการหวังเซินข้าจะไม่ลังเลที่จะสังหารหมู่พวกเจ้าทั้งหมด เข้าใจแล้วหลี่ฉางเซิงตอบในขณะที่เขาพยักหน้าพวกเขาเข้าใจสถานการณ์ที่พวกเขาอยู่การอยู่ที่นี่ถือเป็นการเสียเปรียบอย่างมากสำหรับพวกเขา พวกเขาสามารถล่าถอยได้ในตอนนี้เท่านั้นด้วยระดับการฝึกฝนของพวกเขาพวกเขาไม่ได้ช่วยจักรพรรดิข้าวฟ่างหลังจากที่พวกเขาหนีไปได้เท่านั้นจักรพรรดิข้าวฟ่างก็จะมีโอกาสล่าถอยเช่นกัน จักรพรรดิข้าวฟ่างได้ยกหอสังกัดการศักดิ์สิทธิ์มาที่นี่เพื่อเห็นแก่พวกเขามิฉะนั้นด้วยระดับการฝึกฝนของงอเขาถ้าเขาหนีรอดมาได้ก่อนหน้านี้ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับมันได้ ไปกันเถอะหลี่ฉางเซิงกล่าวผู้ฝึกตนของหอสังเกตการหวังเซินขึ้นไปบนฟ้าทันทีและมุ่งหน้าออกจากจวนของประมุขแคว้นหนิงหยวนมองไปที่พวกเขาและพูดว่าข้าบอกว่าเย่หลิวเหนียนต้องอยู่ข้างหลัง ขณะที่เขาพูดแบบนี้หนิงหัวก็ก้าวออกไปในเวลาเดียวกันผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากจวนของประมุขแคว้นก็พุ่งไปในทิศทางที่หลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆกำลังหลบหนี ในอีกด้านหนึ่งเหรินหวงของราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่และพระราชวังหลิงเสี่ยวก็ออกจากตำแหน่งและไล่ตามหลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆอย่างไรก็ตามหนิงหยวนจักรพรรดิหยานและหลิงหยุนจือคนระดับยักษ์ทั้งสามนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวพวกเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์นั้นเสียเปรียบอย่างมากสำหรับผู้ฝึกตนของหอสังเกตการหวังเซินหนิงหัวเพียงผู้เดียวเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันและยากต่อการจัดการ จักรพรรดิหยานและหลิงหยุนจือมองดูจักรพรรดิข้าวฟ่างอย่างเย้ยหยันแม้ว่าทั้งสามคนจะไม่โจมตีหนิงหัวและผู้ฝึกตนคนอื่นๆก็เพียงพอที่จะสังหารหลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆได้ไม่มีใครในพวกเขาที่จะหลบหนี ไม่ว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างจะรอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้หรือไม่ก็ตาม จักรพรรดิข้าวฟ่างไม่ได้โจมตีแรงกระดันของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่น่ากลัวเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ลงมาในพื้นที่อย่างไรก็ตามจักรพรรดิข้าวฟ่างยังคงรอให้หลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆหลบหนีจากภูมิภาคนี้หนิงหยวนกำลังรอหนิงหัวและผู้ฝึกตนคนอื่นๆออกไปในทำนองเดียวกันและให้สมาชิกของโจรประมุขแคว้นล่าถอย พวกเขาล้วนมีความกังวลหากพวกเขาเริ่มต่อสู้ในทันทีบุคคลรุ่นเยาว์จะไม่สามารถต้านทานพลังของพวกเขาได้ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้อย่างชัดเจนดังนั้นพวกเขาจึงบรรลุความเข้าใจโดยปริยาย อย่างไรก็ตามแรงกดดันในพื้นที่อันกว้างใหญ่นั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันหายใจไม่ออก The Legend of Futian ตอนที่ 2066 ผู้ถูกล่า จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิข้าวฟ่างปกคลุมพื้นที่อันไร้ขอบเขตเย่ฟู่เทียนและผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากหอสังเกตการหวังเซินหายไปแต่พวกเขายังอยู่ในขอบเขตของการตรวจจับในระดับการฝึกฝนจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขามีพลังมากกว่า ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่ก็เช่นเดียวกันกับปรมาจารย์คนอื่นๆแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่แต่พวกเขายังสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวในระยะไกลหนิงหนิงหัวและคนอื่นๆดูเหมือนจะไม่รีบเร่งที่จะตามทันผู้ฝึกตนจากหอสังเกตการหวังเซินดูเหมือนพวกเขาจะจงใจรักษาระยะห่าง นอกจากนี้ผู้ฝึกตนหลายคนจากจวนของประมุขแคว้นก็ล่าถอยเช่นกัน อย่างไรก็ตามเหรินหวงจำนวนมากที่อยู่นอกจวนของประมุขแคว้นถูกตรึงบนท้องฟ้าเบื้องบนหัวใจของพวกเขาเป็นกังวลอย่างมาก งานเลี้ยงตรงหัวกลายเป็นความขัดแย้งภายในของแคว้นตรงหัวและแม้แต่จวนของประมุขแคว้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยจักรพรรดิข้าวฟ่างเชื่อว่าหัวหน้าได้เล็งไปที่หอสังเกตการหวังเซิน พวกที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ออกไปภายใน10ลมหายใจจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าวปล่อยให้เหรินหวงคนอื่นๆออกจากพื้นที่นี้ทุกคนตัวแข็งทื่อแต่ไม่นานก็สะบัดเพื่อถอนออกอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเล จักรพรรดิข้าวฟ่างกำลังเตรียมการต่อสู้ที่นี่ ในทันทีผู้ฝึกตนทั้งหมดก็ถอยห่างออกไปถอยห่างจากจวนของประมุขแคว้นให้มากที่สุด จักรพรรดิข้าวฟ่างมองลงมาที่หัวหน้าหนิงหยวนและกล่าวว่าหนิงหยวนเจ้าเอาแต่อ้างว่านี่เป็นความคับข้องใจในหมู่หอสังเกตการหวังเซินอาณาจักรหยานและพระราชวังหลิงเสี่ยวแต่ในที่สุดเจ้าก็ได้เคลื่อนไหวเจ้าไม่คู่ควรกับการดูแลแคว้นตงหัว เมื่อเสียงของเขาลดลงหอสังเกตการก็บินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเมื่อพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ถูกปลดปล่อยจากมัน ทันใดนั้นโดยมีจวนของประมุขแคว้นเป็นศูนย์กลางศิลาศักดิ์สิทธิ์และประตูหินจำนวนนับไม่ถ้วนพังลงมากลายเป็นกำแพงศักดิ์สิทธิ์ที่ผนึกจวนของประมุขแคว้นจากที่ที่เขาอยู่หอสังเกตการดูเหมือนจะเป็นทางออกเดียวเหมือนกับประตูสวรรค์ จวนของประมุขแคว้นถูกระงับและปิดตัวลงเห็นได้ชัดว่าเป็นสนามรบจักรพรรดิข้าวฟ่างปล่อยตัวไปโดยสมบูรณ์โดยไม่มีการยับยั้ง ศิษย์ของหอสังเกตการหวังเซินต้องยอมจำนนต่อชะตากรรมของพวกเขาเขาปิดพื้นที่และจะไม่เข้าร่วมคู่ต่อสู้หลักอีก3คนไม่สามารถดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่งพาโชคชะตาของตัวเองในตอนนี้ หลังจากที่เห็นเขาลงมือแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ล้อมรอบพื้นที่และภายในพื้นที่ต้องห้ามมีสัญลักษณ์ของการผนึกจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นครอบคลุมพื้นที่นี้บางคนถึงกับล้มลงบนกำแพงศักดิ์สิทธิ์โดยตรงขวางทางการปราบปรามสร้างการปิดกั้น2เท่า มันอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจโดยปริยายว่าพวกเขาปล่อยให้เด็กเหล่านั้นออกไปโดยไม่มีส่วนร่วมจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่คือการต่อสู้ของพวกเขาถ้าคนใดคนหนึ่งลงมือเด็กฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถทนได้ ดังนั้นสถานการณ์ที่อยู่ในมือคืออะไร ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายได้ปิดผนึกพื้นที่ไว้พร้อมๆกันโดยใช้มันเป็นสนามรบเด็กที่เหลือต้องพึ่งพาตนเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายหลังแน่นอนว่าสำหรับหนิงหยวนพวกเขามีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนหนิงหัวนำเหรินหวงจากสามมหาอำนาจหลักในการไล่ตามพวกเหรินหวงจากหอสังเกตการหวังเซินสามารถหลบหนีได้หรือไม่ ในการต่อสู้ครั้งนั้นหนิงหยวนไม่สงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ จักรพรรดิข้าวฟ่างเองก็มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษและตอนนี้เมื่อเขามาพร้อมกับหอสังเกตการพลังการต่อสู้ของงอเขาก็เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเขาเป็นบุคคลที่อันตรายอย่างแน่นอนจุดนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่จวนของประมุขแคว้นถูกทำลายและทั้งจักรพรรดิหยานและหลิงหยุนซีไม่ได้พกสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ใดๆติดตัวไปด้วย ถึงกระนั้นในฐานะที่เป็นหัวโจกใหญ่ทั้งสามพวกเขาก็ยังได้เปรียบอย่างแน่นอน หนิงหยวนยังมั่นใจว่าตัวเขาเองคนเดียวก็เพียงพอที่จะจัดการกับจักรพรรดิข้าวฟ่างที่มากับหอสังเกตการอย่างไรก็ตามเนื่องจากจักรพรรดิข้าวฟ่างได้ละทิ้งความเอาใจใส่ต่อสายลมเขาจึงไม่อาจประมาทได้ จักรพรรดิข้าวฟ่างยืนอยู่ใต้หอสังกตันราวกับเทพที่ผสานเข้ากับเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกนี้เสียงฟ้าร้องระเบิดกังวานขณะที่เส้นทางอันยิ่งใหญ่แห่งการปราบปรามได้ห่อหุ้มพื้นที่นี้ไว้ หุ่นเชิดหลักทั้งสามรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกบังคับโดยแรงกดขี่ที่มองไม่เห็นนอกจากพวกเขาแล้วยังมีบุคคลสำคัญอื่นๆที่ยังคงอยู่ในพระราชวังตั๋วพวกเขาไม่ได้ออกไปแต่ยืนดูการสู้รบอยากเห็นการประลองครั้งนี้ หอสังเกตการปล่อยแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าออกมาและรัศมีโบราณก็มาจากฟากฟ้าความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนตกอยู่กับจักรพรรดิข้าวฟ่างราวกับว่าเขาถูกรวมเข้ากับหอสังเกตการอย่างสมบูรณ์ เขายกฝ่ามือขึ้นแล้วกดลงไปบนท้องฟ้าจากท้องฟ้ามีแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายเมื่อมันทะลุผ่านท้องฟ้าราวกับว่าท้องฟ้าถล่มมันโจมตีผู้ฝึกตนทั้งสามในพริบตา ในเวลานี้นอกที่ที่เหรินวงได้ถอยห่างออกไปพวกเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริงเมื่อได้เห็นสถานการณ์ที่โนนอโดยมีจวนของประมุขแคว้นเป็นศูนย์กลางมีพายุแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่พุ่งเข้าหามันอย่างบ้าคลั่ง ดูเหมือนจะมีแสงศักดิ์สิทธิ์ตกลงมาจากท้องฟ้าซึ่งจุดประกายความว่างเปล่าต้องห้ามด้วยรัศมีอันเจิดจ้าแต่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นการต่อสู้ในสนามรบได้ วันนี้จักรพรรดิข้าวฟ่างถือสังกาศเกตการเพื่อต่อสู้กับปรมาจารย์หนิงหยวนและจักรพรรดิหยานอยู่ที่นั่นกับหลิงหยุนจือไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์ของหอสังเกตการหวังเซินจะรอดตายได้หรือไม่ ในอีกที่หนึ่งเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในสวรรค์ตรงหัวโดยมุ่งหน้าไปยังที่ตั้งของตระกูลเล้งพวกเขาต้องการนำค่ายกลการเคลื่อนย้ายพริบตาในอวกาศกลับมายังหอสังเกตการหวังเซิน ในเวลานี้หลี่ฉางเซิงจงชาญและผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากหอสังเกตการหวังเซินดูน่าเป็นห่วงพวกเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับตัวเองแต่พวกเขากังวลเกี่ยวกับจักรพรรดิข้าวฟ่าง ในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ทราบชะตากรรมของจักรพรรดิข้าวฟ่างถ้ามีเพียงจักรพรรดิหยานและหลิงหยุนจือพวกเขาคงไม่กังวลมากแต่มีชายอีกคนหนึ่งซึ่งดูแลอาณาจักรตรงหัวหัวหน้าหนิงหยวน ไม่มีใครรู้ที่มาที่แท้จริงของหนิงหยวนหรือความแข็งแกร่งของเขาแม้ว่าเขาจะมาพร้อมกับหอสังเกตการหลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆก็ยังไม่คิดว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างจะมีโอกาสชนะสูง หัวหน้าของ18แคว้นเป็นบุคคลที่ทรงพลังเฉพาะบุคคลเหนือธรรมชาติเหล่านั้นในแต่ละแคว้นเท่านั้นที่สามารถยืนเคียงข้างพวกเขาได้ แม้ว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างได้ก่อตั้งหอสังกตานหวังเซินและกลายเป็นอาณาเขตด้วยตัวเขาเองแต่เขาก็ยังล้าหลังอยู่มาก ข้างหลังพวกเขากลุ่มผู้แข็งแกร่งของเหรินหวงไล่ตามความว่างเปล่าและเริ่มเร่งความเร็วของพวกเขาไปข้างหน้าหนิงหัวก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่าด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องลงบนร่างกายของเขาความเร็วของเขาเร็วมาก เกือบแล้วผู้อาวุโสของตระกูลเล้งกล่าวเดิมทีพวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อชมพิธีและไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้จากความสัมพันธ์ครั้งก่อนของพวกเขากับหอสังเกตการหวังเซินแน่นอนว่าพวกเขาอยู่ที่ด้านนอกข้างของหอสังเกตการหวังเซิน แต่เล้งชิงฮั่นไม่ได้อยู่ที่นี่เธอเป็นลูกศิษย์ของสำนักตงหัวเธอจะสบายดีตราบใดที่เธออยู่ภายใต้การคุ้มครองค์ของสำนักตงหัว อย่างไรก็ตามในเวลานี้ใบหน้าของหัวหน้าตระกูลเล้งก็ซีดเผือดไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของหลี่ฉางเซิงได้เห็นสถานการณ์ภายในกลุ่มตระกูลเล้งแล้วและการแสดงออกของเขาก็มืดมนไม่แพ้กัน ที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองในตระกูลเล้งได้กลายเป็นสุสานไปแล้วมันอยู่ภายใต้การโจมตีและค่ายกลการเคลื่อนย้ายอวกาศก็ถูกทำลายเช่นกัน ในขณะนี้ผู้ที่กำลังครอบครองบริเวณนี้รวมถึงตระกูลหยานด้วยพวกเขาเป็นคนที่ท้าทายเล้งฉิงฮั่นในการต่อสู้ครั้งแรกที่งานเลี้ยงตงหัวซึ่งเป็นสาขาของราชวงศ์หยานโบราณ บัดซบหัวหน้าตระกูลของตระกูลเล้งมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยตาสีแดงหลายคนนอนอยู่ในสุสานตระกูลของเขาผ่านการนองเลือดสองกลุ่มใหญ่นี้มักมีความขัดแย้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาตอนนี้อีกฝ่ายฉวยโอกาสนี้และสังหารตระกูลเล้ง ดูเหมือนว่าหอสังเกตการหวังเซินนี้จะลากเจ้าเข้ามาทั้งหมดหลี่ฉางเซิงถอนหายใจและดวงตาของเขาก็แสดงความเจ็บปวดเช่นกัน ความขัดแย้งที่มุ่งเป้าไปที่หอสังเกตการหวังเซินนี้จะได้รับการแก้แค้นไม่ช้าก็เร็วเพราะการตายของเทพสูงสุดตรงไหลเพราะคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือปรมาจารย์หนิงหยวนจากจวนของประมุขแคว้น ดังนั้นวันนี้จะมาถึงไม่ช้าก็เร็วและพวกเขาต้องทำลายหอสังเกตการหวังเซินการปรากฏตัวของเย่ฟู่เทียนเป็นข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบในการเร่งแผนการโจมตีหอสังเกตการหวังเซิน แม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะไม่ใช่ปัจจัยแต่ก็มีข้อแก้ตัวอื่นๆเช่นเดียวกับการแทรกแซงของจวนของประมุขแคว้นด้วยยอเหตุผลที่ไม่จำเป็นอย่างหมดจด ข้าไม่เคยคาดหวังว่ามันจะเป็นหัวหน้าดวงตาของพายุอสูรเป็นน้ำแข็งเขาเองก็เข้าใจเช่นกันว่าผู้ที่ก่อความวุ่นวายนี้คือประมุขแคว้นหนิงหยวนจากจวนของประมุขแคว้น หากไม่มีเขาอาณาจักรหยานและพระราชวังหลิงเสี่ยวจะไม่กล้าทำเช่นนี้ แม้ว่าพวกเขาสามารถปราบปรามหอสังเกตการหวังเซินได้แต่พวกเขาก็ไม่ได้จงแจ้งถึงการสังหารทันทีท้ายที่สุดจักรพรรดิข้าวฟ่างอยู่ที่นั่นหากพวกเขาเริ่มต้นการสังหารหมู่พวกเขาจะเดือดร้อนพอๆกัน แต่เพราะหนิงหยวนคนเหล่านั้นจึงกล้าไม่รอบคอบ ย้อนกลับไปในตอนนั้นเทพสูงสุดตรงไหลอาจเสียชีวิตภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เช่นกัน ผู้ฝึกตนจากตระกูลหยานลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อสกัดกั้นพวกเขามีการเสริมกำลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อตามมาล่าพวกเขาดูเหมือนไม่มีที่ไหนให้พวกเขาหนีไปได้ เดินหน้าต่อไปและโจมตีหลี่ฉางเซิงกล่าวขณะที่เขากำลังเข้าใกล้กลุ่มตระกูลเล้งเขาได้ปลดปล่อยเจตจำนงอันน่าสยดสยองออกมาไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่จงชาญและเหรินหวงคนอื่นๆก็เหมือนกันจิตสังหารของพวกเขาน่ากลัว หอกยาวปรากฏขึ้นในมือของเย่ฟู่เทียนในขณะที่เจตจำนงการต่อสู้อันมหึมาประทุขึ้นและแสงศักดิ์สิทธิ์ละอมรอบร่างกายของเขาจิตสังหารอย่างเยือกเย็นพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาพร้อมกับความหนาวเย็นสุดขีด กลุ่มกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและภายในเวลาไม่นานพวกเขาก็มาถึงบริเวณตระกูลของเล้งแล้วผู้ฝึกตนตระกูลหยานยืนอยู่ในความว่างเปล่าเหนือสุสานและรัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ประทุขึ้น ภายใต้การนำของผู้เฒ่าแห่งตระกูลหาหยานพวกเขาเรียงรายไปด้วยมังกรแท้ๆล้อมรอบพวกเขาแต่ละคนปราบปรามมุมนี้ของท้องฟ้า เมื่อพวกเขาเห็นผู้ฝึกตนเหล่านั้นเดินเข้ามาพวกเขาก็ปล่อยการโจมตีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่พร้อมกันทันทีมังกรที่แท้จริงทั้งหมดคำรามและพุ่งไปข้างหน้าท่วมท้นความว่างเปล่าหลี่ฉางเซิงและจงชานั้นเร็วที่สุดทะลุผ่านโดยตรงและร่างของมังกรศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่เหล่านั้นก็แตกเป็นเสี่ยงๆและระเบิดทีละตัว ในทำนองเดียวกันเย่ฟู่เทียนก็เร็วจนสุดขั้วกลายเป็นกระแสแสงเหรินหวงที่ทรงพลังของระดับที่7อยู่ข้างหน้าเขาด้วยรัศมีอันทรงพลังที่ประทุออกมาจากร่างกายของเขาเมื่อเขาเห็นเย่ฟู่เทียนโจมตีเขาก็ยกมือขึ้นเพื่อระเบิดผนึกมังกะระที่ท่วมท้นออกมา ตูม หอกของเย่ฟู่เทียนพุ่งอำกมากระจันจูนหอกที่ท่วมท้นก็พุ่งเข้าใส่ตราประทับมังกรโดยตรงแยกมันออกจากตรางอกลางทำให้มันแตกเป็นเสี่ยง ด้วยเสียงหอกเจาะทะลุร่างของคู่ต่อสู้เหรินแหว่งระดับที่7แหลกสลายในความว่างเปล่าทันทีโดยไม่มีเวลาแม้แต่จะกะรีดร้อง ระวังผู้อาวุโสของตระกูลหยานตะโกนและเขาก็ดูไม่ดีนักคำสั่งของพวกเขาคือทำลายค่ายกลการเคลื่อนย้ายมวลสารและสกัดกั้นที่นี่แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าการเสริมกำลังจะมาถึงช้าขนาดนี้ ราวกับว่าพวกเขาไม่สนใจว่าจะอยู่หรือตาย